สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำสีฝาดำกันนะครับผม ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการกัดสีเก่าออกครับ กัดออกให้หมดเลยนะ ถ้ามันเหลือเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับผม อันนี้ผมเร่งความเร็วคลิปนะครับ เพื่อจะให้คลิปมันสั้นนะ แล้วเดี๋ยวกัดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาขัดกระดาษทรายกันครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแฟบครับผสมกับน้ำ ผมจะใช้เป็นกระดาษทรายเบอร์แปดร้อยครับ ใครมีเบอร์พันก็ใช้เบอร์พันนะ เอามาขัดได้เลยครับ ครับ อันนี้ก็กัดให้เกลี้ยงเลยนะ ขัดให้เนียนเลยนะครับ ตรงไหนมีสีที่มันยังไม่ออกเราก็ขัดให้มันออกให้หมด ตั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะ ไอ้ตรงติ่งๆข้างหลังมันอะ เดี๋ยวขัดเสร็จแล้วก็ รอให้มันแห้งแป๊บหนึ่ง แห้งแล้วเราก็ ต่อไปเราก็เอาไปพ่นได้เลยครับ ครับหลังจากที่เราพ่น เอ้ย เราขัดเสร็จแล้วใช่ไหม เราขัดเสร็จแล้วเราล้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเราจะมาพ่นสีรองพื้นกันเลย สีนี้นะ สีขาว เบอร์ เบอร์ตรงนี้ นะครับ ผมจะพ่นตรงนี้ก่อน ครับ ครับ พอก่อนนะรอบแรก อันนี้เดี๋ยวก็รอสิบนาทีนะ อันนี้ผมพ่น ผมว่าผมพ่น พ่นหนาไปนิดนึง เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยว มาเจอกันครับ ครับ อันนี้เป็นรอบที่สองนะครับ รอบนี้ก็เก็บตรงซอกๆไหนที่มันไม่โดนก็ฉีดให้มันโดนไป ทำไมสีเป็นไงวะ ก็ พ่นแค่นี้ไป ไป ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวถ้าพ่นเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะเยิ้มนะครับ ผมลอง เอาไปตากแดดอีกสิบนาทีก่อนครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ครับ จากที่ผมเก็บสีตรงนี้ไปแล้วนะ เรามันแห้งก่อนแล้วผมก็ค่อยๆพ่นมันก็ได้แค่นี้ครับ ถ้ามันพ่นเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะเยิ้มนะ อันนี้ผมก็จะมาพ่นสีจริงต่อกันเลยนะครับ จะเป็น นี่ ยี่ห้อ Red Fox นะ ยี่ห้ออื่นมันไม่มีมันแต่บ้านผมมีแค่นี้ผมก็เลยใช้แบบนี้ไป อืม มาครับพ่นกันเลย โอ้ย <laughs> จี๊ดจี๊ดเลยครับ นี่ นี่ครับ รอบแรก มานี้ โอ้ยโทรศัพท์ทำไมสีมันไม่เหมือนของจริงเลยวะ ครับ เดี๋ยวอีกสิบนาทีเดี๋ยวมาเจอกัน ครับ อันนี้ก็เป็นสีพ่นสีรอบที่สองนะ สีจริง นี่ สีมันแสบตามากเลย ครับ แค่นี้ครับ ก็รอให้มันแห้ง สิบนาที มันแห้งแล้วเดี๋ยวมาพ่นแลกเกอร์กัน ครับผม แค่นี้ครับ ตอนนี้ผมน่าจะโอเคแล้ว พ่นน่าจะทั่วแล้ว พ่นทั่วแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปตากแดด สิบนาทีครับ ให้มันแห้ง โอเคครับ เดี๋ยวสิบนาทีเจอกัน ครับ อันนี้เป็นรอบสุด เฮ้ย สีสุดท้ายแล้วนะ ก็คือแลกเกอร์นะครับ ของไพแลก พ่นสองรอบเหมือนกันครับ ก็ อันนี้พ่นแลกเกอร์เสร็จแล้วก็คือเสร็จแล้ว คือ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ พ่นสองรอบเหมือนกัน มาครับ ก็จะเงาขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหม เงาไหม นี่นะครับ เห็นไหม แสงจะสะท้อนเลยตรงนี้ มันจะเงา ว่ะ เงา เงาคุ้งเลย ครับ แค่นี้ก่อนนะ พ่นเยอะเดี๋ยวมันจะเยิ้มเอา อีกสิบนาทีนะครับ สิบนาทีเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ครับ นี่รอบสุดท้ายแล้ว แลกเกอร์รอบที่สองครับ ก็ รอบสุดท้ายแล้ว พ่น พ่นให้ทั่วเลยนะครับ รอบนี้ เยิ้มเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับ <laughs> เนี่ย ครับ แค่นี้ครับ ฉ่ำละ พอแล้วครับ แค่นี้ ก็เดี๋ยวผม ไปประกอบ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะ ว่าประกอบแล้วมันจะเป็นยังไง ครับ เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน ครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ สำหรับใครจะใส่ไอ้นี่เป็นตัวนี้นะ ผมจะแนะนำให้ นี่ครับ น็อตมันต้องยาวต้องเผื่อๆไว้ประมาณนี้ ส่วนน็อตตรงนี้ครับ น็อตตรงนี้เราต้องใช้เป็นน็อตคัตนะ น็อตคัต น็อตแข็งอ่ะ ฝั่งคัต ตรงเนี้ย ตรงนี้ครับ เอาเครือของเดิมอ่ะ ถอดของเดิมออกแล้วซื้อแบบเป็นเลสมาใส่ ถ้าใครจะใส่นะ ถ้าใครจะใส่เป็น อย่างนี้นะ แล้วก็มันใส่ตรงนี้มันจะพอดี ส่วนน็อตเราก็ต้องเปลี่ยนนะ เพราะน็อตเดิมตรงนี้มันใส่ไม่ได้ ครับ